สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ได้มีทีเด็ดย้อนหลังมาให้ดูเพราะว่าคลิปวันนั้นเนี่ยผมไม่สบายก็เลย skip ข้ามมาเป็นอีกวันหนึ่งแทนนะครับซึ่งในขณะที่กำลังถ่ายทำบันทึกวิดีโอนี้ฟุตบอลยังไม่จบนะครับแต่ว่าแนวโน้มดีอยู่ พรีเมียร์ลีกคู่แรกเลยนะครับตี 3อยู่ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับวันนี้ต้องบอกว่าเชลซีจะพบกับฟูแล่มนะครับ ติดเป็นเกร็ดความรู้นิดนึงนะครับเพื่อนๆหลายๆคนยังไม่ทราบว่าฟูแล่มกับเชลซีนี่ถือว่าเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ซึ่งเชลซีเอง กับฟูแล่มนี่สนามอยู่ห่างกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เหมือนเชลซีเองเนี่ยน่าจะอยู่ในย่านที่ชื่อว่าฟูแล่ม ด้วยซ้ำไปนะครับคู่นี้ rate เปิดมาเชลซีต่อครึ่งครบลูกนะครับแล้วก็มีราคา1ลูก over under 2ลูกครึ่ง เชลซีฤดูกาลนี้กลายเป็นเจ้าบุญทุ่มไปแล้วนะครับหลังจากที่ฝ่า กฎ ที่เขาเรียกว่า กฎอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ที่เกี่ยวกับการซื้อตัวนักเตะเยอะเกินไปนะครับ ซึ่งท็อดโบดี้เองก็ทุ่มสุดตัวเหมือนกันนะครับ ว่าฤดูกาลหน้าอาจจะซื้อไม่ได้เนื่องจากผิดกฎเลยมาทุ่ม ซื้อในฤดูกาลนี้แทนนะครับ เชลซีอยู่อันดับที่10นะครับนาทีนี้มี29แต้ม เล่นเกมในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ9เกม ชนะไป5นัด แพ้2เกมนะครับแล้วก็6เกมหลังสุด ฟอร์มอย่างลุ่มๆดอนๆอยู่เนาะชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับ ในขณะเดียวกันฟูแล่มทีมเจ้าสัวน้อยอยู่อันดับที่7นะครับดูดีกว่าเชลซีอีกมีตั้ง31แต้มแต่ว่าวันนี้ออกมาเล่นเกมเยือน10เกมหลังสุดของฟูแล่มเกมเยือนนี่แพ้ไปถึง5เกมนะครับแต่ว่าฟอร์ม6นัดหลังสุดยังยอดเยี่ยมเก็บชัยชนะได้มากถึง4เกมนะครับ เชลซีเองนี่ต้องบอกว่าไม่เคยแพ้ฟูแล่มมา ตั้งแต่ปี 2012 นะครับยาวมาจนถึงปี 2021 แต่กลายเป็นว่าเกมล่าสุดที่เชลซีไปเยือนฟูแล่มในเกม Premier League เมื่อวันที่ 13 ที่ผ่านมาไปต่อราคาครึ่งลูกถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ฟูแล่มนัดแรกในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้นะครับ เช่นนี้ครับหลุดนะครับนัดนี้ทั้งที่ในอดีตเนี่ยไม่ค่อยจะโดนฟูแล่มสักเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราดูภาพรวมเชลซีวันนี้เล่นในบ้านด้วย แล้วก็สถิติในบ้านเชลซี10 นัดตั้งแต่ปี 2007 จนถึงปัจจุบันก็ถือว่ายังไม่แพ้นะครับ ก็คู่นี้เชลซียังมีโอกาสลุ้นอยู่ นะครับถึงแม้ว่าแนวโน้มน่าจะออกมาเป็นบอลหน้าต่ำ ก็ตามนะครับเพราะว่าสถิติ under เยอะจริงๆเกมล่าสุดเชลซีเริ่มที่จะกลับมาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นที่จะเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ย พวกเขาเล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์เฉือนคริสตัลพาเลซมา 1-0 นะครับแล้วก็ไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เสมอมา 0-0 เลทไป รองครึ่งลูกเชลซีไม่แพ้มา2นัดแล้วก็ เป็น2นัดที่เอเชียนี่ครับยังอยู่ในร่องในรอยมีโอกาส under สูงมากนะครับสำหรับเชลซี ส่วนฟูแล่มเองเกมล่าสุดเอฟเอครับทำอะไรซันเดอร์แลนด์ไม่ได้เสมอมา 1-1 เกมนั้นนี่ผมให้ลอง ซันเดอร์แลนด์นะถ้าจะไม่ผิด rate รอง 1 ลูกถือว่าทำเงินสำหรับซันเดอร์แลนด์แต่ว่าฟูแล่มเองเนี่ย2เกมหลังสุดทั้งสเปอร์นะครับแล้วก็ทั้งซันเดอร์แลนด์ก็ถือว่าแพ้มา2เกมในบ้านแล้วก็เกมก่อนนั้นไปเยือนนิวคาสเซิลซึ่ง โดนนิวคาสเซิลล้วงคออยู่แล้วนะครับเป็น3เกมติดแล้วนะครับที่เจ้าสัวน้อยยังไม่ชนะเลยแล้วเป็นบอล under เอเชียนแคป3นัดติดที่โดนหมดเลยนะครับ ฟูแล่มเองก็เป็นทีมที่เล่นเกมเยือนไม่ได้ขี้เหร่นะแต่ว่าเกมล่าสุดที่ไปเยือนนิวคาสเซิลโดนมาเหมือนกันแล้วก็ ไปเยือนเลสเตอร์ซิตี้เฉือนมา 1-0 ไปเยือนคริสตัลพาเลซ ถล่มมา 3-0 นะครับแต่ว่าเจอทีมใหญ่ๆอย่างพวกแมนซิตี้หรือว่าสเปอร์เนี่ยผมยังมองว่า ฟูแล่มนักเตะยังห่างชั้นกับทีมใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ผลต่าง ประตูได้เสียวันนี้ฟูแล่มเหนือกว่าเชลซีเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าวันนี้เชลซีภาพรวมอยู่ในบ้านก็น่าเชียร์มากกว่าต้องพูดอย่างนี้เนาะ แล้วคู่นี้ผมยกให้เป็น VIP เลยนะครับยังไงเพื่อนๆอย่าลืม @DD6789 นะครับเพราะว่ามีปีกซ้ายอย่างมูดริก ที่เกมล่าสุดลงมาสร้างเซอร์ไพรส์ให้แฟนบอล ได้อย่างชัดเจนนะครับ วันนี้เชลซีเริ่มต้นมาด้วยเกป้าอาดิซาบารากันนะครับบาดิลอาบาเดชายนะครับ เทโกซินวาอัสเปลิโกตาฮอนแบ็กซ้ายนะครับโควาซิก แล้วก็มีโอกาสที่ เอนโซเฟอร์เดสจะลงสนามด้วยนะครับวันนี้ฮูสกอร์ให้ prediction ออกมาเนาะ เมสันเมาส์ฮาคิมซีเยกแล้วก็ไคฮาวเวิร์ดแต่ผมมองว่าฮาคิมซีเยก น่าจะไม่ได้ลงนะครับเพราะมีข่าวว่า จะย้ายทีมไปร่วมกับปารีสแซงต์แชร์กแมง นะครับแต่ว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในขณะเดียวกันทีมเยือนอย่างฟูแล่ม 4-2-3-1 มีเรโน่นะครับเป็นผู้รักษาประตูดิยบคู่กับเรียมนะครับแล้วก็รูบินสันเตเต้รีดเปานินยานะครับเปเรล่าวิลเลียนนะครับคอร์ดแวนรีดแล้วก็หน้าเป้าที่พลาดไม่ได้เลยคือมิโตรวิชนะครับ วันนี้เอเวอเรสต์เรตติ้งโยนมาเชลซีเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับแล้วเล่นในบ้านด้วยเนาะแต่ว่าตัวเจ็บเชลซีผมสงสารจริงๆอ่ะ ดูดิเพื่อนๆอมันโดรโบชานะครับคริสเตียนพูลิซิกเอ็นโกโรกองเต้ราฮิมสเตอร์ลิงเดนิสซากาเรียเอดูโดเมนนี่เวสลีย์โฟฟาน่าเจ้าเฟลิกติดโทษแบนลีเจมแล้วก็เบนชีเวลแบ็กซ้ายแบ็กขวา ต้องเช็คความฟิตอีกรอบหนึ่งส่วน ทีมเยือนวันนี้นีกินส์เกบาโนยังเจ็บอยู่นะครับ นักเตะที่น่าสนใจของเชลซีวันนี้เรตติ้งต้องยกให้เป็นเกป้าแต่ว่าไคฮาวเวิร์ดคนนี้แหละทำไปแล้ว5ประตูนะครับต้องระมัดระวังเจ้าของความสูง 93 เซนติเมตร ทำไปแล้วใน Premier League 5 ประตูส่วนทีมเยือน คือคนนี้นะครับ คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอเล็กซานเดอร์ มิโตรวิชวัย 28 ปีสัญชาติเซอร์เบีย สวมเบอร์ 9 สูง 189 นาทีนี้เขาทำไปแล้ว 11 ประตูนะครับ prediction ออกมา ให้ฟูแล่มมาเยือนเชลซีแล้วแบ่งแต้มไป เสมอ 1-1 คู่นี้ถือเป็นทีเด็ด VIP ผมยังไม่ให้นะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้ใน LINE @dd6789 แล้วพบกันครับ คู่ถัดมาตี 3เหมือนกันนะครับลาลีกาสเปนวันนี้แอตแลนติกบินเบาจะพบกับกาดิชนะครับที่สนามซานเมเมสเลนเปิดมาเป็นเจ้าบ้านมาต่อกาดิชอยู่ลูกควบลูกครึ่งนะครับแล้วก็ over under อยู่2ลูกควบ ถ้าเราดูในลีกเนี่ยบินเบาอยู่อันดับ9นะครับ10 นัดในบ้านถือว่าใช้ได้นะครับเก็บชัยชนะไปถึง5นัด แล้วก็6เกมหลังสุดฟอร์มมาแผ่วชนะนัดเดียวแพ้ไปถึง3เกมในขณะเดียวกันกาดิชอยู่อันดับ18มี19แต้มนะครับภาพรวมของกาดิชเล่นเกมเยือน9นัดแพ้ไป5ครั้งนะครับแต่ว่า6นัดหลังสุดฟอร์มยังมองแล้วดูดีกว่า แอตแลนติกบินเบานะครับเดี๋ยวลองไปดูในไส้กันบ้าง ทั้งหมดเจอกัน8เกมเนี่ยบินเบาเก็บชัยชนะไปทั้งหมด4ครั้งนะครับแล้วก็เช่นกับทำเงิน4นัดเลยแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่กาดิดฟอร์มดีเนาะ เวลากาดิดฟอร์มดีเนี่ยมักจะไปดีที่เกมเยือนนะครับไปเฉือน 1-0 1-0 มา แล้วก็เล่นในบ้านก็ต้องย้อนไปถึงปี 2005 กับ 2008 ซึ่งนี่มันก็ร่วงเลยมาเกือบจะ 12 ปีแล้วนะครับประมาณสักโอเค14 ปีแล้วนะครับผมยังมองว่าวันนี้ชื่อชั้นมันต่างไปเยอะเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมล่าสุด ที่บินเบาไปถล่มกาดิถึงบ้านเลย 4-0 นะครับเมื่อ กลางปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าเกมล่าสุดที่บินเบาไปเยือนเซลตาบีโก้ก็เพิ่งโดนเซลตาบีโก้ล้วงคอมา 1-0 นะครับ แต่ว่าถ้าสถิติในบ้านอย่างเดียวของบินเบาเนี่ยผมยังมองว่าเกมล่าสุด แพ้เรอัลมาดริด 2-0 ถือว่าไม่เสียหายนะครับภาพรวมยังใช้ได้อยู่ตรงนี้นะครับ8นัดชนะไปทั้งหมด5เกมแล้วก็เอเชียนคัพทำเงิน4นัดเสมอ1ถือว่าใช้ได้ นะครับในขณะเดียวกันกาดิดเกมล่าสุดเพิ่งเปิดบ้าน กดมายอก้ามา 2-0 นะครับเอเชียนคัพเลทเสมอทำเงินได้ในรอบ3นัด แต่ว่าเล่นเกมเยือนกาดิดผมยังมองว่ายังเป็นปัญหาอยู่นะครับถึงแม้ว่าจะไปเฉือน บาเลนเซียมา 1-0 แล้วก็ไปเยือนเซบีย่าแพ้มา 1-0 เหมือนกันแต่ผมยังมองว่าวันนี้เนี่ยแอตเลติกบินเบาถามว่าต่อแพงไหมต่อลูกควบก็ถือว่าราคาไม่เบานะครับเพราะว่าเวลาที่แอตเลติกบินเบาชนะเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาเล่นในบ้าน ไม่ชนะกาดิดแต่ว่าไปเยือนกาดิดดันยิงเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ผลต่างประตูได้เสีย5เกมหลังสุดบินเบาเป็นรองซะด้วยนะครับคู่นี้ก็ ขออนุญาตดูสถิติเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ โอเคตรงนี้ผมไม่ดูอ่ะ ผมดูนี่เลยนะครับ30นัดหลังสุดด้านซ้ายใครทำประตูใน15นาทีสุดท้ายได้เยอะกว่ากัน คือกาดิดนะครับ ทีมเยือนมาทำประตูได้ในนาที76ถึง90ได้มากถึง 40% เลย นะครับแล้วก็เสียประตูถึง 32% เลย ถ้าออกอย่างนี้เนี่ยผมยังชอบ บินเบามากกว่านะครับเพราะว่า ทำประตูได้แต่ว่าก็เสียประตูได้เหมือนกันส่วนการทำประตูระหว่าง เกมเนี่ยผมยังมองว่าบินเบายังมีโอกาสเยอะกว่านะครับมีการทำประตูในครึ่งแรกมากถึง 19% ทั้งนาทีที่16ไหลยาวมาถึง นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกคือ45นะครับผมยังมองว่าบินเบายังมีโอกาสอยู่ แล้ววันนี้ได้เปรียบดอกที่2คือเล่นในบ้านนะครับ มีตัวที่สำคัญเลยของบินเบาคือคนนี้นะครับวิเวียนที่ยืนเป็นเซนเตอร์เนาะแล้วก็บาชิเชนะครับ ปีกซ้ายอย่างวิลเลียนส์ปีกขวาอย่างบาเรนเกอร์นะครับถือว่า4คนนี้เนี่ยเป็นตัวทีเด็ดของบินเบาหรือก็ว่าได้นะครับส่วนทีมยังกาดิดนู่นนะครับ เลเดสมาเป็นผู้รักษาประตูเลยที่ average rating top นะครับแล้วมาย้อนดูอีกทีคือแบ็คขวาอย่างคาเลนเลนนะครับคาเซนเลนนะครับวันนี้ average rating โยนมาที่เจ้าบ้านนะ แล้วก็เจ้าบ้านตัวเจ็บน้อยด้วยนะครับทีมเยือนเนี่ยโหตัวเจ็บบานเลย ก็ต้องมาลุ้นดูนะครับว่าวันนี้วิลเลียนจะ ทำประตูได้ไหมเพราะว่าเขาทำไปแล้ว5ประตูนะครับ ส่วนทีมเยือนก็ต้องมาดูว่าเฟอร์นันเดสที่ทำไปแล้ว3ประตูเนี่ย ผลงานจะเป็นยังไงแต่ผมมองว่าวันนี้บินเบาไม่น่าพลาดนะครับ เลทเปิดมาราคาหน้า รองก็จริงแต่ว่าถ้าเราอ่านกันดีๆแล้วบินเบาก็มีโอกาสนะครับเลทเปิดมา ประมาณลูกควบลูกครึ่งเนี่ยถือว่ากล้าเชียร์ให้เชียร์ติกบินเบาเลทต่อลูกควบลูกครึ่งเชียร์ได้ครับคู่ถัดมานะครับ ตีสองครึ่งวันนี้ที่เอาบวกจะพบกับไบเออร์เรเวอร์คูเซนในศึก บุนเดสลีกาเยอรมนีเป็นทีมเยือนนะครับมาต่อบวกอยู่ราคาครึ่งครบลูกแล้วก็ over under เนี่ย2ลูกครึ่งครบ3น่าแปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเอาบวกอยู่อันดับ14มี18แต้มในขณะเดียวกันทีมเยือนอยู่อันดับ9นะครับ มี24แต้มแต่ว่าวันนี้มาต่อประมาณครึ่งครบลูก ถือว่า ถ้ามีเลทครึ่งลูกจะเยี่ยมมากกว่านะครับเพราะว่าเอาบวกเองเนี่ยเล่นในบ้านวันนี้ถึงแม้ว่าฟอร์มจะไม่ดี9เกมในบ้านนี่แพ้ไปถึง5เกมนะครับแล้วก็6นัดหลังสุดชนะเกมเดียวแพ้ไป4เกมเลย ส่วนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ามาเยือนก็จริง นะครับแต่ว่า6นัดหลังสุดแพ้นัดเดียวนะครับชนะไปถึง5นัดไม่แปลกใจนะครับเพราะว่าชนะ 1-0 สำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นก็ถือว่าได้กินแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าสถิติของเอาบวกที่เจอกับเลเวอร์คูเซนนี่ถ้าดูในบ้านอย่างเดียวไม่เคยชนะนะ แล้วก็เย่าเยือนไม่เคยชนะเหมือนกันแต่ว่ามีเกมล่าสุดที่ไปเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซนที่บ้าน เฉือนมา 2-1 ถือว่าเป็นการเก็บชัยชนะครั้งแรกเลยนะครับนับตั้งแต่ปี 2018 เดือนมีนาคมก็ไหลยาวมานัดที่ 10 พอดีส่วนเอเชียนะครับตกเป็นรองหมดเลยนะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซนดูดีกว่าเยอะ นะฮะก็มีนัดล่าสุดนี่แหละ <laughs> ไม่น่าเลยถ้านัดล่าสุดนี่เลเวอร์ยังชนะเอาบวกนะผมว่ามีประมาณลูกหนึ่งมาเยือนต่อนะ <laughs> นะครับเอาบวกเกมล่าสุดก็เพิ่งไปเยือนไฟบวกมาเหมือนกันโดนไฟบวกกินหัวมา 3-1 แต่ถ้าดูสถิติในบ้านเนี่ยหลังจากที่ไปหยุดเตะยาวมาอุ่นเครื่องกลับมาก็เฉือนบรูเซียมึนเช่นกัดบักอยู่ 1-0 นะครับ ก็อย่าประมาทเอาบวกเลยทีเดียวเชียวในบ้านนี้ผมยังมองว่ายังน่ากลัวอยู่นะ ส่วนทีมเยือนวันนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเกมล่าสุดต้องบอกว่าเล่นในบ้านนะครับโดนบรูเซียดอร์ทมุนด์บุกมากินหัวถึงถิ่นเลย 2-0 ดับซ่าหลังจากเก็บชัยชนะไหลยาวมา 5 นัดติดเปิดมาไปเยือนกัดบัตรเฉือน 3-2 นะครับเล่นในบ้าน เจอกับโบคุมกดมา 2-0 วันนี้มาเยือนเอาบวกด้วย นะครับวันนี้ก็น่าคิดเหมือนกันเพราะว่าบอล มันต่อแล้วก็มันมีโอกาสที่บอลรองมันเข้าเพราะว่าผลต่างประตูได้เสียเนี่ย ผมยังมองว่าไม่หนีกันเยอะนะ-5 กับ 3 แต่ว่ายิงประตูเฉลี่ยใกล้เคียงกันนะครับ 1.2 กับ 1.6 โอเคโดยเฉพาะยิ่งเอเชียนที่กับด้านขวามือนะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนเนี่ยเลทต่อครึ่งครบลูกทำเงินได้แค่นัดเดียวจาก 5 นัดหลังสุดนะครับส่วนเอาบวกยังพอแบ่งได้อยู่ 2 เกมเนาะ คือคู่นี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าเลเวอร์เกมล่าสุดเพิ่งแพ้มานะครับแล้ววันนี้มาเยือนทั้งที่เกมล่าสุดของเอาบวกเนี่ย โอเคแหละไปเยือนแพ้แต่ว่าเล่นในบ้าน ยังเบียดกัดบักมาแล้วต้องระวังให้ดีแล้วเกมล่าสุดที่เจอกันเอาบวกเคยไปมีทีเด็ดกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาแล้วนะครับ ถึงแม้ว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจะฟอร์มดีแต่ว่าเอาบวกเล่นในบ้านต้องระวัง เลทรองครึ่งครบลูกถือว่ายังมีเนื้ออยู่นะครับ วันนี้ดูเนื้อดูตัวกันก็ต้องยกให้ 4-4-2 ของเอาบวกเจ้าบ้านนะครับ จิชิวิชผู้รักษาประตูถือว่าเรตติ้งดีเลยแล้วก็มีกองหน้าอย่างเบริชาแล้วก็แบ็กซ้ายอย่างโคดิน่า นะครับแล้วก็เอนเจลอีกคนหนึ่งอ่ะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ผมมองว่า4คนนี้ ฟอร์มดีนะครับส่วนทีมเยือนไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 3-4-2-1 นะครับแนวรับมีปัญหาหมดเลยแต่ว่าแนวรุกอย่างพวกเดียบี้ฟริมปงและก็เวิร์ส ถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมนะครับวันนี้ average rating 6.6 กับ 6.7 เท่านั้นเองแล้วในไส้ในเนี่ยต่างคนต่างได้เปรียบนะครับ ตัวเจ็บทีมเจ้าบ้านยังพอมีเหมือนกัน พวกเอเมดิน ดิเมโรวิชติดโทษแบนเนาะ แล้วก็อันเดรฮานนะครับ เจ็บไปก็เสียหายเหมือนกัน ทีมเยือนยังไม่ค่อยเท่าไหร่แพทริกชิกกลับมาแล้วนะครับ อันเดรลูเนฟก็เจ็บยาวอยู่แล้ว ไม่น่ากังวลอะไร แต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเดมิโตรวิชไม่ได้ลงนะครับสำหรับเจ้าบ้านเนาะติดโทษแบนเขาทำไปแล้ว 6 ประตู แต่ว่าเบริชาเนี่ยยังลงอยู่ ส่วนทีมเยือนพวกเดบี้กับฟริมปงยังถือว่าเป็นทีเด็ด แล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมอยู่นะครับ วันนี้ฮูสกอร์ให้ เสมอ 1-1 เนาะ ผมยังมองเช่นเดียวกับฮูสกอร์ผมยังมองว่าไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น น่าจะยังกินเอาบวกไม่ได้นะครับ ขออนุญาตรองเอาบวก rate ครึ่งครบลูกรองเอาบวกได้ครับคู่สุดท้ายนะครับเชกุนดาดิวิชั่นเวลาตี 3เนาะวันนี้มาลาก้า จับพบเรอันโอเบียโดนะครับ rate เปิดมาเนี่ยผมไม่อยู่ rate เสมอไปเลยนะครับแล้วก็มี rate ราคาเจ้าบ้านต่อปอด้วย แต่ว่าชอบเจ้าบ้านมากกว่าอันนี้ออกตัวเลยเพราะว่ามาลาก้ายังอยู่อันดับ 20 นะครับมี 22 แต้มก็จริง แต่ว่าทีมเยือนเรอัลเบโดอยู่อันดับ 15 มี 31 แต้มนะครับถ้าเราดูสถิติในบ้านของมาลาก้าถือว่าแข็งแกร่งนะ ส่วนใหญ่ออกบอลเสมอส่วนอาเบโดเนี่ย 12 เกมเล่นเกมเยือน ส่วนใหญ่แพ้นะครับแพ้ 5 นัดเลย 6 เกมหลังสุดมาลาก้ายังเป็นรองเรอัลเบโดอยู่เนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เรอัล มาลาก้าเนี่ยส่วนใหญ่ไปออกลูกเสมอนะครับ เจ้าบ้านมาลาก้าต้องบอกว่าถ้าเล่นในบ้านนะยังไม่เคยแพ้เรอัลโอเบโด แล้วก็ไปเยือนเนี่ยก็ยังมีแพ้บ้างเกมล่าสุดไปเยือนที่บ้านก็แพ้มา 1-0 นะครับแล้วก่อนนั้นที่บ้านมาลาก้าก็ถือว่าไม่แพ้เลย นะฮะก็ต้องระวังวันนี้เล่นในบ้านด้วยมาลาก้าสถิติ ผมมองว่าไม่ชนะแต่ก็ถือว่าไม่แพ้นะเพราะว่ามาลาก้าเล่นในบ้านส่วนใหญ่จะประคองขอ1แต้ม ให้ได้นะครับแล้วเกมล่าสุดไปเยือนสปอร์ติ้งกีคอนไม่แพ้แล้วด้วยนะครับส่วนเกมเนี้ยไปเยือนเออีบายังมีแพ้อยู่ไปเยือนอย่างเงี้ยกิมนาสติกตาราโกนายังแพ้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้ากลับมาเล่นในบ้านเนี่ยผมมองว่ามาลาก้าไม่แพ้ใคร ส่วน เรอัลเบโดเกมล่าสุดเล่นในบ้านโดนเบียร์เรอันทีมเบเฉือน 1-0 นะครับ คู่นี้เนี่ยมีไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือมีโอกาสออกหน้าต่ำ จริงๆนะครับยิงกันน้อยนะฮะแต่ว่าเรอัลเบโดเล่นเกมเยือนทั้งหมดผมยังมองว่า10นัดชนะเกมเดียวนะครับแล้วผลต่างประตูได้เสีย5นัดหลังสุดกลายเป็นว่ามาลาก้าเหนือกว่าด้วย นะฮะ มาลาก้าเลทเสมอนี่ไม่หลุดเลยนะครับ5เกมหลังสุดประคองส่วน เอเบโดเนี่ย5เกมหลังสุดเลทเสมอ เก็บเงินไป4ครั้งนะครับวันนี้ดูราคาอย่างเดียวก็พอ เนาะคู่นี้ ถ้าต่อมาลาก้าราคาปอผมว่าแพง ถ้ามีเลทเสมอหรือเลทรองปอมาลาก้าเจ้าบ้านนะน่าเล่นนะครับน่าเชียร์ คืนนี้ไม่มีให้ดูนะครับผมดูตามเอเชียกับเอเชีย 4-5 บริษัทด้านซ้ายเนี่ยผมก็เลยชอบราคาเสมอให้เชียร์มาลาก้า ราคาเสมอแล้วอยู่บอลต่ำสัก2ลูกกำลังสวยครับ เอานะครับทีเด็ดทั้ง4คู่ยังไงฝากเพื่อนๆกดแอด DD6789 นะครับสมัครสมาชิก VIP ฟรีนะครับวันนี้คู่แรกเชลซีเจอกับฟูลแลมไปพบกันใน @DD6789 พิมพ์เลข1เข้ามานะครับมีทีเด็ดแนะนำเพื่อนๆทุกวันนะครับ คู่ที่2แอตเลติกบินเบาจะพบกับกาดิสนะครับคู่นี้บินเบาเล่นในบ้านเลทต่อลูกควบลูกครึ่ง ผมกล้าเชียร์บินเบาครับ คู่ถัดมาชอบเอาบวกนะครับวันนี้ชอบบอลในบ้านเนาะเลทเจอบอลรอเลทมารองเร็วเส้นครึ่งควบลูกขออนุญาตลองเอาบวกครับในบ้าน คู่สุดท้ายชอบมาลาก้านะครับมาลาก้าในบ้านไม่เคยแพ้กับเรอัลโอเบียโด วันนี้ให้รองให้อยู่ต่อดีกว่าต่อมาลาก้าเลทต่อเสมอ หมดมวลเป็นทีเด็ด4คู่ประจำวันนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนกดแอด DD6789 นะครับเริ่มมีสมาชิกกดแอดแล้วก็พิมพ์1เข้ามากันเพียบเลยนะครับหลังบ้านบอกว่าตอบกันไม่ทันเลยทีเดียวแต่ว่ายังไงเพื่อนๆอย่าลืมกดแอด DD6789 แล้วพบกันวันพรุ่งนี้วันนี้ขอให้โชคดีทุกท่านเฮงๆนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ